สวัสดีค่ะ เรียนเล่นๆใช้ได้จริงกับจุ๋มคลิปนี้นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ จุ๋มก็มีประโยคภาษารัสเซียในชีวิตประจำวันมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เรามาลองดูว่าคลิปนี้จะมีประโยคที่น่าสนใจอะไรมาฝากเพื่อนๆค่ะ ประโยคที่ 1 เข้ากับสถานการณ์เลยค่ะ Цены на бензин растут. Цены на бензин растут นะคะก็แปลว่าราคาน้ำมันกำลังขึ้นนะคะ Цены на бензин растут. ต่อมานะคะ ถ้าเกิดเราจะถามว่าเธอเกิดที่ไหน ถ้าเราถามคนที่เป็นผู้ชายนะคะ เราถามว่า Где ты родился? Где ты родился? นะคะ ถ้าเกิดคนที่เราถามเขาเป็นผู้หญิง เราจะเปลี่ยนจากคำว่า родился เป็น родилась. Где ты родилась? Где ты родилась? นะคะถ้าเกิดผู้ชายตอบเรานะคะว่าผมเกิดที่กระบี่ เขาจะพูดว่า Я родился в Краби. Я родился в Краби นะคะถ้าเกิดว่าผู้หญิงพูดนะคะว่าฉันเกิดที่กระบี่ เขาก็บอกว่า Я родилась в Краби. Я родилась в Краби นะคะ ต่อมานะคะ Я сейчас учу русский язык. Я сейчас учу русский язык. แปลว่าตอนนี้ผมหรือว่าตอนนี้ฉันกำลังเรียนภาษารัสเซียЯ сейчас учу русский язык นะคะ ต่อมานะคะ Сегодня я выучил новые слова. Сегодня я выучил новые слова. แปลว่าวันนี้ผมเรียนคำศัพท์ใหม่ถ้าเกิดว่าผู้พูดเป็นผู้หญิงนะคะคำว่า выучил เปลี่ยนเป็น выучила выучила นะคะ กลายเป็น Сегодня я выучила новые слова. Сегодня я выучила новые слова นะคะ วันนี้ฉันเรียนคำศัพท์ใหม่ ต่อมานะคะ Я учу русский по 30 минут каждый день.
Я учу русский по 30 минут каждый день. Я учу русский язык по 30 минут каждый день. แปลว่าผมหรือว่าฉันนะคะ เรียนภาษารัสเซีย 30 นาทีทุกวัน ใครเรียนภาษารัสเซีย 30 นาทีทุกวันยกมือนะคะ Я учу русский по 30 минут каждый день. ต่อมานะคะ ถ้าเกิดเราจะถามว่าเบียร์ขวดละเท่าไหร่ เราก็ถามว่า Сколько за бутылку пива? Сколько за бутылку пива? Сколько за бутылку пива? นะคะ เบียร์ขวดละเท่าไหร่ ถ้าเราจะบอกว่าพวกเรากำลังกลับบ้านนะคะ เราก็บอกว่า Мы идем домой. Мы идем домой. Мы идем домой นะคะ พวกเรากำลังกลับบ้าน แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะคะ ที่จมจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ ก็คือ Иди медленнее. Иди медленнее นะคะ แปลว่าเดินช้ากว่านี้หน่อยนะโอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็มีประโยคที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจจุ๋มด้วยการกดไลค์กด Subscribe กับช่องจุ๋มด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ